สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวสวนยางทุกท่านค่ะ แหล่งข่าวผู้ประกอบการการยางพาราเผยว่า การยางแห่งประเทศไทยประกาศเชิญชวนให้ซื้อยางพาราในสต็อก 1.04 แสนตัน ได้รายเดียวไม่แบ่งโกดังขาย โดยกำหนดคุณสมบัติผู้เข้าประมูลจะต้องมีทุนจดทะเบียนไม่ต่ำ 500 ล้านบาทนะคะ มีสัญชาติไทยแล้ววันที่ 22 เมษายนให้ยื่นซองประมูล โดยผู้ที่เข้าประมูลจะต้องมีโรงงานแปรรูปยาง STR 20 มีประมาณการผลิตยาง 200,000 ตันต่อปี และมีการวางเงินมัดจำ 1,000 ล้านบาทค่ะ สาเหตุที่กยท.เข้มสเปคผู้เข้าประมูล คาดว่าคงกลัวครั้งที่แล้ว มีต่างชาติ มีการทิ้งยางเบี้ยวสัญญา ประกอบกับครั้งที่แล้วมีบริษัท นอมินีเข้ามาจำนวนมาก พอซื้อไปก็มีปัญหาตามมามาก ดังนั้นการซื้อขายยางในสต็อก อย่างน้อยการซื้อขายอย่างต่ำ 3,000 ล้านบาท วันนี้ถ้าจะซื้อผมต้องเอาราคาขี้ยางเป็นตัวตั้ง ลบลงมาเพราะเนื่องจากราคายางต้องนำไปปรับปรุงใหม่ คือไปใช้แทนขี้ยาง มีค่าขนส่ง ค่ายก และมีค่าความเสี่ยงเรื่องคุณภาพ ค่าล้าง ค่าแรงงาน จะต้องถูกกว่าขี้ยาง แต่ราคาที่ปรับลดลง บางรายอาจจะถนัดแล้วเอาไปทำได้เลย แต่ถ้านำไปขายต่อจะขายได้หรือไม่ แหล่งข่าวกล่าวต่ออีกว่า บริษัทจะซื้อยางในคราวนี้ต้องเป็นเจ้าใหญ่ ต้องมีศักยภาพ เพราะกลัวนอมินีและทิ้งยาง เบี้ยวสัญญาแบบในอดีต และมีการวางเงินมัดจำ 1,000 ล้านบาท ผมคิดว่ากยท.น่าจะมีราคาในใจราคาเท่าไหร่ที่จะขายได้ จากวันนี้ไปยอมให้ราคาลงไปเท่าไหร่ สมมุติว่าขายได้จริงซื้อจริง คงจะไม่เปิดเผยว่าขายแล้ว ยางตรงนี้หายไป เชื่อว่าตลาดจะพลิกกลับ ยอมรับว่า ทีโออาร์ รัดกุมมาก มีการคุยกันนอกรอบหลายรายแล้วว่าจะมีใครเข้าเกณฑ์บ้าง แต่มีการพิจารณาแล้วเหมือนกัน กยท.ไม่อยากขายยางในสต็อก แต่ถ้าคิดในมุมกยท.หรือผู้ว่า กับสิ่งที่เคยเจอคราวก่อนยอมรับหนักเลย แล้วในสัญญายังระบุอีกว่า ผู้ชนะประมูลภายใน1 ปี นับจากวันที่ลงนามซื้อขาย จะต้องไปซื้อยางใหม่ ของสถาบันเกษตรกร เกษตรกรอีก1เท่า จากวันที่ลงนามซื้อขายสัญญา แหล่งข่าวยังกล่าวอีกว่า หมายความว่าเมื่อซื้อยางในสต็อกแล้ว อย่าไปหยุดซื้อจะไปหยุดซื้อไม่ได้ สิ่งนี้จึงไม่ทำให้กังวล จึงไม่ได้กำหนดราคากลางในการซื้อขายยาง ต่างจากในอดีตจะมีการกำหนดราคากลาง แต่คาดว่าจะมีราคาในใจอยู่แล้ว แต่ไม่แจ้งอย่างเป็นทางการเท่านั้นเอง สมมุติคนยื่นประมูลให้ราคายางในสต็อกเท่านี้ กยท.ก็อาจจะตัดสินใจขายไป แต่อีก 200,000 ตันเป็นยางใหม่ที่ผู้ชนะประมูลจะต้องไปซื้อในราคาตลาด เมื่อถัวเฉลี่ยแล้ว กยท.อาจจะมองว่าวินวิน ต่อกรณีดังกล่าวนี้นะคะ นายประพันธ์บุญยเกียรติประธานกรรมการ การยางแห่งประเทศไทยกล่าวว่า เป็นเรื่องจริง เพราะการที่กำหนดสเปคแบบนี้ ไม่อยากให้ซ้ำรอยอดีต มีการทิ้งยาง เบี้ยวสัญญา และที่สำคัญสภาพยางในสต็อก ต้องนำไปผลิตยางแท่ง STR 20 เพราะฉะนั้นบริษัทที่จะซื้อได้จะต้องมีโรงงาน STR 20 และส่งมอบให้แล้วเสร็จภายในเดือนพฤษภาคม ที่สำคัญตามสัญญาจะต้องไปซื้อยางใหม่จากสถาบันเกษตรกรอีก1เท่า นับจากวันที่ซื้อขายยางในสต็อก เมื่อซื้อยางใหม่จะต้องนำหลักฐานการซื้อมายืนยันว่าซื้อตามสัญญา ดังนั้นบริษัทที่เข้ามาซื้อยางจะต้องมีคุณสมบัติต่างๆ อย่างที่กล่าวมาจริง ทีโออาร์ จึงต้องมีความรัดกุมอย่างที่เห็น ดังนั้นใครที่มีคุณสมบัติดังกล่าว ผมก็ขอเชิญชวนให้ร่วมซื้อประมูลยางในสต็อกในครั้งนี้ด้วย สำหรับคลิปนี้นะคะ แอดมินก็แวะมาอัปเดตข่าวสารให้ได้ฟังกันเพียงเท่านี้ค่ะ ขอขอบคุณทุกการติดตามรับชมรับฟัง สวัสดีค่ะ